ไป บินค่ะหนึ่งเดี๋ยวคุณนับให้สอง สาม สี่บินเลยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าไปหมุน ไปค่ะ สะอ่านับ หนึ่ง นับ สอง สาม ซอยเท้าสี่ ห้า หก หันตัวนะคะเจ็ด หันไปด้านข้างเลยลูกแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครั้งสุดท้ายค่ะ สิบสองไป